อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเล่นนะฮะไพ่เสือมังกรนะครับผมนะสไตล์นะฮะก็เปิด เปิดเองนะผมนะไม่ได้มันเป็นคนเปิดนะเราเป็นคนเปิดนะครับผมก็แทงไปแล้วนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับผม มาดูซินะครับผมว่ามันเล่นง่ายขนาดไหนนะครับเอาสี่แต้มดูมันดิ โอ้โหมันเจ็ดครับไม่ ก็ดูตารางเอานะครับผมเหมือนกันฮะกับ อ่าเหมือนกับห้องนะครับผมนะเซ็กซี่ห้องอะไรเหมือนกันหมดครับผมแต่นี่มันจะ เปิดลุ้นเล่นง่ายหน่อยนะครับ พกทุนมาแค่นะผมนะสองพันห้าร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับไปครับตานี้นะครับผมก็ขอเป็นมังกรแล้วก็เสมอด้วยนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่เสมอนะ ก็มาลุ้นกันครับอ่าผมขอลุ้นนะครับผมนะถ้ามันเสมอก็รู้เรื่อง เอาแปดแต้มดูมัน นี่ไงครับรับประทานทั้งโต๊ะเสมอก็ถือว่าเท่าทุนนะผมนะผมลงไปสองร้อยนะครับ อ่ามาดูกันครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ ด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่าเสือมังกรนะครับของเกมไพ่นะฮะมันเล่นง่ายจริงๆครับผมและแถมได้เงินไวนะครับ อ่ะผมขอไปนะครับ ที่เสือแล้วกันครับผมนะอ่ะเป็นสองร้อยกันฮะ มาดูกันครับผมนะ โอ้โหแปดมันเท่าไหร่อย่าทะลึ่งโอ้โหเจครับผมนะ แม่เจ็ดโดนะครับผมนะเออแจ็คนะครับแจ็ค แต่บ้านผมเรียกเจ็ดโดนะฮะ เอานะครับผมก็มาลุ้นกัน ก็มาลุ้นกันต่อครับผมก็จะลงที่ เสืออีกสักสองร้อยเหมือนเดิมครับผม อ่ะ เอาล่ะครับผมผมเจดูมัน เอาเสมอเฉยเลยแหมลืมแทงครับท่านผู้ชมแหมลืมแทงจริงด้วย ไม่เป็นไรฮะเสมอเอาเสมอนี่เสียนะครับผมนะเสมอเราเสียนะครับก็ไม่เสียครับมันคืนให้เราเว้ยนะครับผม ตานี้นะครับผมขอไปที่นะฮะ ผมขอไปที่อ่า นี่แล้วกันครับผมนะมังกรนะครับ ไป เรามาลุ้นกันครับผม ขอเปิดที่แบบว่าเป็นภาษาปากีสนะครับขอเป็นภาษาปากีสได้ไหม โอ้โหโดนมาแล้วแหละครับ เอารับประทานทั้งโต๊ะบอกแล้วมันเล่นง่ายจริงๆนะผมนะอ่ามันเล่นง่ายนะครับไม่ค่อยเกลือนะ อ่ามาดูกันครับผมตอนนี้ผ่านไปแล้วนะฮะ อ้าว มาไปที่ มังกรอีกเช่นเคยครับ มาดูสิ ภาษาปากีส โอ้โหรอบนี้โดนมันจนได้นะครับผมนะ มอบอ้าวมันเอง <laughs> รับประทานนะครับผมนะผมรับประทานนะครับผมอ้าวบวกมาแล้วครับเป็นยังไงครับบอกแล้วนะครับว่ามันเล่นง่ายจริงๆนะผมนะเสือมังกรนะครับเสือมังกรอาซินสั้นหมดถึงก็หมดอายุโอ้โหนะครับไม่เป็นไรครับผมอ่านะครับฟอกแปดเก้านะครับมันเล่นง่ายจริงนี่นะครับผมนะ ดูนะครับมีหลายเกมนะหลากหลายเกมจริงๆครับผมอ่าผมจะไปที่ป๊อกเด้งนะครับผมจะไปที่ป๊อกเด้งแล้วกัน อ่ามาดูกันครับผม ผมขอไปที่ป๊อกเด้งนะ เมื่อกี้ไปเสือมังกรนะครับ วันนี้มาป๊อกเด้งบ้างนะครับผมนะ อ่ะผมขอไปห้องที่ มืออาชีพแล้วกันครับผมนะห้องนี้แล้วกันอ่าสองร้อยบาทนะครับ ผมก็จะแทงให้ดูนะครับอีกรอบนึงนะฮะ มา ของเราอันไหนเอ่ยของเราอันนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ เฮ้ยของเราอันไหนวะเนี่ยโอ้ยังนะผมนะ อ่าของเราอันนี้นะครับ หกแปดนี่ครับผมนะ มา เจ้ามือคนนี้นะครับก็คือนะครับผมนะสมาชิกในกลุ่มนี้แหละครับผมนะอ่าใครก็สามารถเป็นได้นะครับแทงโต๊ะนี้นะครับโต๊ะละสองร้อยบาทนะผมก็จะเล่นให้ดูครับว่าป๊อกเด้งมันเล่นง่ายขนาดไหนนะ มาแจกมาเลยอีหนู นี่ของเรานะฮะมาครับมาลุ้นนะครับผม เอาละครับสิบมาแล้วผมขอเปลี่ยนสักหน่อยอ่าลุ้นอย่างนี้บ้าง มาดิเจ็ดแต้มเท่าไหร่ มึงอย่าทะลึ่งนะ มา อ้าวเจ้ามือว่าไงผมอยู่นะผมอยู่อยู่แล้วเจ็ดแต้มเจ้ามือเอาเปล่า เฮ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านไว้ผ่านไว้อย่ามามั่วเจ้ามือเจ้ามืออะไรเอาเอา เฮ้ยเจ้ามือมันนิ่งๆว่ะ
หกแต้มสองเด้ง
เจ้ามือมันหก
ป๊อกเก้า
<laughs> หกเด้งหกมุก
ป๊อกแปด
ไม่ได้ทันผมนะผมป๊อกแปดนะครับผมเจ็ดแต้มนะครับไม่ใช่ป๊อกแปดนะเออผมเจ็ดแต้มนะครับ
ห้าแต้ม หกแต้ม เจ็ดแต้ม
ผมเจ็ดแต้มนะสวยครับผมกินนะครับผมนะ อยากเป็นเจ้ามืออ่ะขอเป็นเจ้ามือสักทีดิ บวกมาแล้วนะครับ ผมเล่นแป๊บเดียวนะผมบวกมาพันกว่าบาทนะผมนะ ผมบวกมาพันกว่าบาทเลยนะครับ อ่ะอีกตาหนึ่งนะครับผมก็จะลงนะครับใครที่อยากจะเล่นนะครับมาได้เลยนะครับฟอกแปดเก้านะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับมีเกมหลากหลายนะครับรอท่านอยู่นะฮะยกค่ายดังๆนะครับทั้งหมดนะฮะมาไว้ที่เดียวนะครับรอท่านไว้แล้วนะผม อ่ะอีกทีนึงครับ ไป ขออีกสักทีนะขออีกสักทีนะขออีกสักทีโอ้โห สงสัยจะโดนมันครับตานี้ มาขอสามใบลุ้นครับขอลุ้นนะเฮ้ยเร็วหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหมันลุ้นนานจังวะ เฮ้ยมันมันยังไม่ป๊อกเรามีสิทธินะถ้ามันยังไม่ป๊อกเรามีสิทธินะ เอามาเอาดิเฮ้ยเอาดิ เร็วๆโอ้โห เออต่อไปตาผมนะผมจั่วนะครับ มา ค่อยๆนะครับนีดเป็นนีดนะผมนะสามเด้งมาแล้วครับท่านผู้ชมหกสามเด้งมึงบอดไปถ้ามึงบอดเรารู้เหลือง
หกแต้มสองเด้ง
โอ้โหมันหกชนนะครับผมนะ
ห้าแต้มสองเด้ง
เหมือนเราครับเราชนนะโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
ห้าแต้ม เก้าแต้ม
subscribe นะใครอยากจะเล่นก็มาได้เลยนะครับฟอกแปดเก้ายินดีต้อนรับนะฮะส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาเลยนะผมนะเพราะว่ามันเนี่ยแป๊บเดียวครับผมบวกเลยนะฮะใครที่อยากจะเล่นก็มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
หกแต้ม หกแต้มสามเด้ง